กลับมาอีกหนึ่งช่วงแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้กับคู่แมนแฮนด์แซบนะครับหมายและในช่วงนี้เรามาเจอกับศิลปินในช่วงคุยแซบแซบครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าวันนี้นะครับคุยแซ่บๆของเรานะครับเราได้รับเกียรติจากหนึ่งศิลปินนะครับผมถ้าเกิดว่าเอ่ยชื่อครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเพราะว่าได้สร้างชื่อกับเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งคุณภาพนะครับมาประดับวงการลูกทุ่งของเราหลากหลายบทเพลงนะครับและวันนี้ครับตัวเป็นๆนั่งอยู่กับพวกเราสองคนและก็คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอยู่แล้วนะครับขอต้อนรับครับพี่สิทธิพร สุนทรพจน์ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม มาแล
หน้าตายัง้คงดีเหมือนเดิมเลยนะ
ว
อ่า
ครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีนะครับแค่ปี2ปีเองนะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
แค่นั้นเอง
อย่านานกว่านั้น
อะไรนะครับ
<laughs> อย่าให้นานกว่านั้น
อยากให้นานกว่านั้นพี่สิทธิพรครับทักทายคุณผู้ชมกันหน่อยคู่แมนแฮนด์แซ่บ
ครับ ครับก็ถือโอกาสกราบสวัสดีนะครับสำหรับแฟนๆเพลงนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ทุกๆจังหวัดนะครับทั่วทุกสถานที่ของเมืองไทย
อืม
แล้วก็ ที่ชมอยู่ทั่วโลก
อืม
นะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยนะ
ครับ ใช่แล้ว
ครับผมนะ
วันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยนะครับผมมาพูดคุยกันเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับได้ส่งข้อความมาบอกเรากันว่าอยากจะเจอนะครับอยากจะรู้เรื่องราวข่าวสารของพี่สิทธิพรว่าตอนนี้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับผม
อืม ใช่ อืม อืมเห็นเงียบหายไปสำหรับในช่วงนี้นะฮะพี่
ครับผม ก็ ที่เงียบๆไปเนี่ยก็เพราะ ไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่ว่าการรับงานการร้องเพลงก็ยังมีปกติ
อ่า เหมือนเดิม
มีปกติเรื่อย
ส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ
ๆครับ
เราจะรู้จักโอ้โหเด็กๆก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีเพลงที่โด่งดังถ้าเกิดย้อน
นะฮะ
ย้อนเลย
เพลงดังของพี่สิทธิพร สุนทรพจน์ ช้ำรักจากอุบล
จากอุบล
ครับผม
นะฮะน้องเมย์
คนใหม่
คนใหม่
ใหม่
ลุงขาดป้า
ลงขาดป้า
โอ้ยเยอะ
เนี่ยนะสำหรับงานเพลงนี้มีอยู่
ห้องนอนคนช้ำพอได้
ใช่น้องคนช้ำและมีอยู่ชุดหนึ่งเป็นชุดพิเศษที่ทำคู่กับพี่ส้มสุดาศรีลำดวน
<laughs> ครับ อือฮึ
ตอนนั้นคือเป็นคู่จิ้นกันเลยป่ะถ้าเกิดนะ
ก็ถามว่าจิ้นจิ้นเจี้ยนเจี้ยนมันก็
ก็จะ
ยากนะ
อะไรนะ
มีคนถามอยู่บ่อย
มีคนถาม
ใช่ไหม
มีคนแซวเยอะ
มีเยอะ
เพราะมีอยู่ยุคหนึ่งนี่คือแบบว่าจะต้องบอกว่าเอาศิลปินชายกับศิลปินมาจับคู่กันแล้วเหมือนพยายามเขาจะโยงให้แบบสองคนนี้อะไรยังไงเนี่ยเป็นมีข่าวกระแสนี้ออกมาด้วยไหมฮะ
ก็มีเยอะ อือฮึ เขาพยายามแต่เราไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า
เขาพยายามแต่เราไม่พยายาม
ถือว่าน้อง <laughs> เราพยายามแล้ว <laughs> ถือว่าน้อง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 
เราพยายามแล้ว อืม
เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ครับ
ใช่
ก็มีเขาเรียกแรกมาออก
ผม
ผลงานเพลงคู่กัน
แต่เขาประสบ
คู่กัน
ทำร่วมกัน
ความสำเร็จนะสำหรับชุดนั้น
ก็ถือว่าเราทำภายใต้สังกัดของ ผู้จัดการซึ่งทำขึ้นมาเองก็คือพี่สมบัติเมืองบน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นผู้จัดการของเราทั้งสองคนนี่แหละ
อืม ครับ
ก็เลยทุกคนมองว่าเอ๊ะสิทธิพรกับสุดาเป็นอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
เออ
จริงๆแล้วเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับผม
ใจเราคิดอย่างอื่นแต่เขาไม่คิด
ใจเราคิดอย่างอื่นแต่ว่า
เขาไม่คิด
เราคิดเป็นพี่เป็นน้องนั่นแหละคิดอย่างอื่น
ก็ปล่อยเขาคิดไป ปล่อยเขาคิดไป
อันนี้คือเรื่องราวของผลงานเพลงก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับรู้จักกันแล้วก็มีน้องๆนะครับนักร้องประกวดหลายๆคนที่นำเอาผลงานเพลงของพี่สิทธิพรไปใช้ในการประกวดด้วยในหลายๆ
อืม อืม ก็มี
ครับผม
เวทีด้วยก็มีบ้างเลยนะครับผม
ครับครับ
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงว่าก่อนหน้านี้นะครับนอกเหนือจากเพลงแล้วนะครับ นอกเหนือจากงานเพลงแล้วหายไปทำอะไรกันมาบ้าง
อือฮึ ก็ทำหลายอย่าง
อืม
อืม
ธุรกิจก็ทำ
ครับ
นะฮะก็ค้าขาย
ครับ
อืม
เล็กๆน้อยๆไปตามประสา
อืม อืม
อืม
หลังจากที่ว่างเว้นจากการร้องเพลง
ร้องเพลง
ก็เราก็มีกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะทำรายได้เสริมขึ้น
ครับ
ครับ
มานะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายนะครับก็ทำทุกอย่างนั่นแหละ
อืม อ
นะแต่เราก็ยังไม่ทิ้ง
ื ม
การร้องเพลง
เรื่องงานเพลง
นะฮะการทำเพลงก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม
ครับ อืม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็จะมีงานนู่นงานนี่จ้างดงจ้างได้
ครับ
อืม
ครับผมยังเหมือนเดิม
นะครับ ยังเหมือนเดิมเลย
อือฮึ
รางวัลในเรื่องของการได้ร้องเพลงที่อยู่ในวงการมาล่าสุดนี่คือได้รางวัลอะไรมาครับพี่สิทธิพร
ล่าสุด สยามดาราสตาร์อวอร์ด
โอ้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว
เมื่อ 2ปีที่แล้วนะฮะก็สาขานักร้องชายยอดเยี่ยมกับเพลงดอกงิ้วบานที่บ้านหมี่
อืม
โอ้โหเพลงนี้
อืม
ครับ
นะ
ก็ยังเกี่ยวกับวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดเนาะเพราะว่าเริ่มต้นมาก็ผมก็
วนมา
คุ้นๆมาก็เกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดเนาะ
ส่วนมากจะเป็นเพลงจากฝีมือของอาจารย์ดอยอินทนนท์
ครับ
ซึ่งเป็นครูเพลงที่ให้โอกาสแล้วก็ ผลักดันเข้าสู่วงการ
ในรูปนี่คือเป็นอาจารย์
นี
ครับอาจารย์ดอยอินทนนท์ครับ
ดอยอินทน่นท์แล้ว ก็การไปรับรางวัลของ
อาจารย์ดอยนะครับ
ครับผม
พี่
อันนี้คือรูปภาพนะครับกับการได้รับรางวัลนักร้อง
ชายยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมนักร้องชายยอดเยี่ยมนะครับสยามดาราสตาร์อวอร์ดนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มีเพลงด้วยคือได้2 รางวัลไหมครับหรือว่ารางวัลเดียว
อือฮึ ก็รางวัลเดียว
รางวัลเดียวนะครับ
ครับผม
นักร้องยอดเยี่ยม
สำหรับงานเพลงดอกงิ้วบานที่บ้านมี
ครับผม
ครับผมคือทำไมคือเพลงนี้คืออาจารย์มีอยู่แล้วหรือว่าได้มาคุยกันก่อนหน้านั้น
เป็นเพลงที่อาจารย์เขียนขึ้นมาโดยเฉพาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนมากเพลงของอาจารย์ที่ได้รับความ สำเร็จนะครับแฟนๆเพลงชอบก็จะเป็นความรักบวกธรรมชาติ
ครับ อืม
อืม
จะเป็นลักษณะนี้ก็คือ
ครับ
มันกึ่งมนต์เสน่ห์
อืม
ครับ
มนต์เสน่ห์ของความงามของมนต์เสน่ห์ของท้องถิ่น
อืม
นะฮะจะจับมารวมกันโยงใยเป็นความรักความผูกพัน
ครับ
อืม
อาจจะผิดหวังบ้างสมหวังบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นหนักไปทางผิดหวัง
อืม
อืม
เริ่มมาตั้งแต่ช้ำรักจากอุบล
อ่ะใช่
อืม
มาน้องเมย์คนใหม่
ครับ
เออ
ก็มาดอกงิ้วบานที่บ้านหมี่
อือฮึ
อืม
นะฮะ
ไม่ได้มีไม่ต้องสมหวังเลย
มันก็ส่วนมากจะผิดหวัง
ผิดหวังซะส่วนใหญ่
อืม
ผิดหวังครับครับ
เพลงของพี่สิทธิพรนะครับ
อืม
ครับผม
อืม
ก็อันนี้ก็คือเรื่องราวของรางวัลนะครับแต่ก่อนย้อนไปก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีอีกหลากหลายรางวัลเลยที่เคยได้กับการอยู่ในวงการลูกทุ่ง
ครับ
นะครับเยอะมากเลยนะรางวัล
รู้สึกจะปี45หรือ46ก็จะได้จากเพลงห้องนอนคนช้ำ
ครับ
อืม
ปีนั้นก็
น่าจะเป็น 44ไหมครับ
44 ประมาณ 44 นะ
ประมาณ 44นะครับ
ห้องนอนคนช้ำของสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ครับ
อืม
เขาเรียก รางวัล นักร้องชาย
อืม
ยอดเยี่ยมเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับกับเพลงห้องนอนคนช้ำ
ตอนนั้นนะครับ อืม
ทำยังไงอะถึงได้รางวัลแบบนี้
ก็จริงๆเราทำงานแต่ละครั้งแต่ละชิ้นแต่ละเพลงแต่ละชุดขึ้นมาไม่ได้หวังเอารางวัล
คุณภาพ
ครับ
อืม
หวังที่จะทำงานเพลงออกมาแล้วแฟนๆเพลงชอบ
อืม
อืม
ให้แฟนๆเพลงมีความสุข
ครับ
อืม
นั่นคือจุดประสงค์ของเราในการทำงาน
อืม
ครับ
ครับ
ครับแต่ว่า
อันนี้คือจุดประสงค์หลักแต่ว่านี่ก็คือแบบว่าเป็น
ครับ
<coughs> เขาเรียกว่ารางวัลที่
กำลังใจ
กำลังใจ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจของคนทำงาน ครับ
เพราะว่ากว่าอย่างที่บอกกันอย่างที่เรารู้กันนะครับคุณผู้ชมครับ ว่ากว่าที่นักร้องแต่ละท่านนะครับจะออกเพลงมาไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องอัดขั้นตอนของการแต่งเพลงนะครับการโปรโมตต่างๆ
ครับ อือฮึ
ครับ
มันต้องใช้แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อา
ครับผม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับตัวศิลปินแล้วก็คนอยู่เบื้องหลังด้วย
ใช่ ใช่แล้วครับ
นะครับ
ครับ
เยี่ยมยอดไปเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถามเรื่องของผลงานใหม่ล่าสุดดีกว่า
ครับ
งานเพลงใหม่ล่าสุดในตอนนี้
ใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็ บางท่านว่าหายไปไหนไม่ออกเพลง
อืม
หลายปี
ครับ
ก็จริงๆแล้วบางครั้งก็
นานไหมพี่ประมาณกี่ปีครับจำได้ไหม
2 ปี
2 ปี
อืม
2 ปีที่ไม่ได้ออกงานชุดใหม่
ก็ไม่นานนะครับ
ก็ถือว่า
คือไม่ได้ออกสื่อ
เร็วๆนี้แหละแต่ว่าที่เราออกมาเราก็ไม่ได้ออกสื่อเพราะว่าเราไม่ได้มีสังกัด
ครับ
อืม
นะครับคือเราทำงานอิสระ
อ๋อตอนนี้มา
ผลิตงาน
อ๋อ
อยู่อิสระแล้ว
เอง
อืม
ครับผลิตงานเองแล้วก็
ครับ
สำหรับแฟนๆเพลงที่เข้าไปใน YouTube ก็อาจจะเจอเพลงใหม่ๆของสิทธิพร
ครับ ครับผม
อืม
นะครับอย่างตอนนี้เข้าไปดูใน YouTube ได้ก็
อือฮึ
ครับ
ยอมรับว่าอ้ายใจเคียว
ครับ
อืม
นะครับก็คือนี้งานใหม่ล่าสุด
อืม
แล้วก็จะมีศิลปินในสังกัดก็ทยอยกันออกมา
ครับ
อย่างตอนนี้ก็มาสนับสนุนศิลปิน รุ่นใหม่ด้วยแล้วก็เอาศิลปินรุ่นที่มีความสามารถแล้วก็แฟนๆเพลงให้ความนิยมอยู่มาบันทึกเสียงใหม่ด้วยก็อีกไม่นานจะได้ชมกันไปเรื่อยๆนะฮะ
อ๋ออันนี้มีชื่อค่ายไหมครับหรือว่าไม่มี
SCP Music นะครับก็เป็นคนผลิตงานแล้วก็อยู่ภายใต้สังกัดของสาเกตนคร
SCP Music
ครับ
101นะฮะครับผม
อันนี้คือค่ายใหม่ของพี่เลย
อืม
ครับผมก็ถือว่าเป็นสังกัดของเรา
ก็มาอยู่ด้วยกัน
อย่าเรียกว่าค่ายเลยเนาะ
สังกัดของเรา
สังกัดที่อยู่แบบว่าทำกันเป็นพี่เป็นน้อง
ใช่
ทำเป็นแบบครอบครัว
อืม
ถ้าเป็นค่ายเดี๋ยวจะไปส่งไปชิงแชมป์
นะครับ
<laughs>
ก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะ
อยู่กันแบบ
แบบ
ครับ
สบายๆทำงานกันแบบสบาย
ครอบครัวทำกันแบบสบายๆฮะ
ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวของบทเพลงใหม่ล่าสุดเลยซิงเกิลใหม่
ๆครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับผมครั้งนี้มีซิงเกิลอะไรออกมาบ้างที่จะมาฝากคุณผู้ชมกัน
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็ตอนนี้ก็ติดตามได้ใน YouTube นะครับยอมรับว่าอ้ายใจเคียว
อืมยอมรับว่าอ้าย
นะก็ปล่อยออกมาเพลงเดียวก่อน
ยอมรับว่าอ้ายใจเคียวนี่คือมันคืออะไร
มันคืออะไร
ก็คือลักษณะก็คือ มันเป็นภาษาอีสาน
ครับ
อา
นะฮะใจเคียวก็หมายความว่าแบบกว่าคน เขาเรียกว่ามีหนึ่งแล้วไม่พอใจคิดอยากจะมีสอง
อ๋อ
จิตใจคิดนะฮะคิดชอบอย่างนั้นก็มีอยู่แล้วแต่ว่ายังชอบอยู่
เออ
ใจเห็นใครสวยๆไม่ได้ก็ใจมันละเมอไปเรื่อยอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังใจเดียวอยู่
อืม
ใจเดียวอยู่นั่นก็คือหัวใจความคิดของคนธรรมดา
อ๋อ
อ๋อมันก็เป็นเรื่องปกติ
ก็คือ ภาษาอีสานเขาหยอกเย้ากัน
อ๋อ
ถ้าคนแบบ
อืม
ลักษณะคือเจ้าชู้เจ้าชู้เขาจะบอกว่าใจเคียวพวก
อ๋อใจ
อืม
เนี้ยพวกเคียวเขาบอกว่า
เคียวเคียวนู่นเคียวนี่เคียวไปเรื่อยอะไร
อืม
ไม่ใช่เคียวเกี่ยวข้าวนะ
อย่างนี้ อ่า
คนละเคียวกันอ๋อเพลง
ก็คือเคียวไปเรื่อยสายตาเคียวไปเรื่อยหยอกเย้าไปเรื่อย
เคียวไปเรื่อยนะ ถ้าภาษาอีสานบ้านผมก็จะบอกโอ๊ยจะไม่มึงเคี้ยวเนาะจะมาแน่ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> แล้วใครเป็นคนแต่งอะครับเพลงนี้
เพลงนี้เป็นผลงานของอาจารย์วาดวาทศิลป์
ครับ
นะฮะก็เป็น
อืม
ได้คุยกันก่อนไหมครับเพลงนี้
ก็ เพลงนี้แต่งขึ้นมาก่อน
อืม
เขาอาจจะแต่งมาลักษณะก็คืออุปนิสัยของคนแต่งจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามั้ง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ใครแต่งนะครับเอ๊ะใครแต่งนะครับ
วาดวาทศิลป์วาดวาทศิลป์
โอ้พี่ว่านครับดูอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวให้ดูให้ดูย้อนหลังเลยนะ
เดี๋ยวได้ดูย้อนหลังดีกว่านะครับ
มันไม่ใช่นิสัยเขาแต่ส่วนมากจะเป็นสันดาน
เอาเข้ามาใหญ่เลยนะพี่นะ เข้ามาใหญ่เลย
สนุกสนุกนะ
สนุกกันไป
ครับ
นะ
ก็นี่ก็คือ
สำหรับเพลงนี้สำหรับเพลงนี้
เพลงใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้ก็
อืม
ครับผม
คือบันทึกเสียงอะไรเรียบร้อยแล้วออกมาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับ
แล้ว
ก็ชมทาง YouTube ได้ตอนนี้
MV ออกมาแล้ว
MV ยังไม่ออกตอนนี้เป็น audio อยู่
ยังไม่ออก อ๋อเป็น audio อยู่นะครับแล้ว
อ๋อก็ไปหาฟัง
ครับผม
ก็เร็วๆนี้แน่นอนได้ชม MV
ครับได้ชม MV แต่ตอนนี้ก็ฝากติดตามศิลปินในสังกัดก็
นะครับ มีใครบ้าง
คือ ยอดครูลำตอนนี้ก็มี MV ให้ชมทาง YouTube แล้ว
อ่า
พิมพ์บอกว่าย่องแม่ไม้
ชื่อเพลงว่าย่องแม่ไม้
ย่องแม่ไม้
ไปแล่กันนี่
อะไรนะฮะ
ฮะ
ย่องแม่ไม้มาแหลกกัน
ย่องแม่ไม้ก็คือเป็นสำเนียงเพลง ทางใต้
ครับ
อ๋อมาแลกกันนี้
เพื่อชีวิตทางใต้นี่บอกให้ไปแล่กันนี่
ไปแลกกันไปแลกกันก็คือไปดูกันนะเข้าใจไหม
อ๋อไปดูกัน
ครับผม
นั่นแหละ
อ๋อไป
ครับ
อันเดียวกันเพราะ
ย่องแม่ไม้แล้วก็ไปดูแม่ไม้อย่างเงี้ยเหรอ
ย่องแม่ไม้ก็คือ เขาแล้วไงคนหนุ่มๆชอบแม่ไม้
อ๋อ
อ๋อ
ก็ย่องไปแอบ
อันนี้คือบอกไปแอบ
ก็แม่ไม้สมัยนี้ก็สวยซะเหลือเกิน
ก็คือพูดง่ายๆว่านี่คือศิลปินที่อยู่ในสังกัดเดียวกันนี่แหละนะครับผมอันนี้คือมีซิงเกิลเดียวเหรอครับของพี่สิทธิพรตอนนี้ที่ออกมา
ครับผม ใช่ใช่ อันนี้มีซิงเกิลเดียว แต่ก็จะมาลักษณะก็คือเราจะทำงานแต่ละครั้งจะทำเต็มชุด
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้ทำแค่เพลงสองเพลง
อืม ครับ
คือทำเต็มชุดก็คือทำขาย
อืม
อ๋อ
ทำให้แฟนเพลงได้ฟังกันแบบเต็มชุดไม่ได้ทำแค่เป็นซิงเกิลเพลงสองเพลงแค่นั้น
อ๋
อ่ะแล้ว
นะทำ
อ
อย่างนี้คือเป็นเพลงเก่าหรือว่าเป็นเพลงใหม่ผสมด้วย
ครับ ใหม่ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
คือใหม่ทั้งหมดเลยแต่
ครับ
ก็ต้องติดตาม
ทยอยที่ออกมา
ทยอยออกทีละเพลงทีละเพลงครับผมก็ประมาณ
ทยอยโปรโมทออกมา
ปลายปีนี้ก็คงออกเต็มชุดแล้วก็วางแผงทั่วประเทศ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำแล้วก็ปล่อยทีละเพลงเพลงไปนะ
โอ้ดี
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็ได้
มารวบรวม
รวบรวมเป็นอัลบั้มแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ใครที่อยากจะแบบว่าให้กำลังใจก็
ใช่
ซื้อหากันได้
ครับ
สำหรับแฟนแฟนเพลงที่รออยู่นะฮะบอกอยากฟังเต็มชุดสิทธิพรก็อีกไม่นานนะฮะได้เสียตังค์
อ่า ครับ <laughs> ไม่ต้องกลัว
ได้เสียตังค์กันอย่างแน่นอน
มันต้องก็ได้เสีย
แน่นอน
เลยนะครับผม
ตังค์
ได้เสียตังค์กันอย่างแน่นอน
ช่วยกันด้วยนะเสียตังค์ที่ถูกกฎหมายนะ
ถูกต้องที่สุดเป็นกำลังใจของเราด้วย
อย่าไปเสียตังค์ตามตลาดนัดเป็นซองไม่เอานะ
ไม่ไหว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 
คุณผู้ชมครับแต่ช่วงหน้านะครับเราไม่เสียตังค์กันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าโชว์สดๆจากพี่สิทธิพร สุนทรพจน์นะครับนำมาโชว์กันตรงนี้ดูฟรีๆตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมแน่นอนครับช่วงหน้ามีเพลงเพราะๆนะครับนำมาฝากมอบส่งต่อให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับช่วงนี้ครับมีหนึ่งผลงานเพลงครับจากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลคนนี้มาฝากกันพี่ไผ่พงศธรครับ
เยี่ยมมากครับ ของมั่นเป็ ของขวัญในช่วงหน้ามาโชว์แซ่บๆกับสิทธิพร สุนทรพจน์กันครับ